ครับผม T10 นะครับ ก็ ใส่ฝาบนเรียบร้อยครับ ก็เปิดปิดได้ครับ ตัวนี้ก็จะมีตู้ control ให้นะครับ ก็ลูกค้าต่อที่ main หลักครับ อันนี้จะเป็นสวิตช์เบรกเกอร์นะฮะ 40 แอมป์ของ Panasonic แล้วก็จะมีสายไฟ 2 เส้นนะครับ เดินมา เข้าตู้ control นะครับ ก็ต้องดันสวิตช์ตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ control ที่ทางเราต่อสายให้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับได้นะครับแอมป์ ก็ตัวนี้ทางเราปรับให้เรียบร้อยแล้วครับ ไฟเข้านะครับ ก็กดการใช้งานเปิดการใช้งานกด start ครับ โอเคครับ เครื่องทำงานนิ่งครับ ตัวนี้เป็นฝาเปิดทางเข้าออกครับ ครับ หินครับ
อ๋อเราต้องวางตะแกรงนี้แล้วก็
แม่นครับ
อ๋อนี่แต่หน่อยมันก็ได้อยู่แล้ว มันก็จะแยกกัน
เออเอาประมาณนี้
จะรุ่นนี้
ใส่ได้
แต่บอกว่ามันจะลงมาอีก เพราะว่าเราใส่ตะแกรงสักมิล2มิลนี่มันจะลงมาอีกในแยกนี้เลย
มันเลยรุ่นซ้ำนี่พอดี
เอาติ๊กโจ้เอา
เอเลยบ่
โอเคนี่แหละอันนี้มัน เท่าไหร่2มิลกว่า
สาม สามเกือบสี่
อันนี้แหละโอเคนี่นะพอแล้ว
ซ้ำพอดีเลย
อันนี้10เอ้ย5มิลนะ
อันนี้6มิล
6มิลโอเค นี่ครับผมก็ส่งงานเครื่องพริกป่นที่10ครับวันนี้ลูกค้ามารับหน้าร้าน
โอเคแล้ว
เอาเสือแดงมา มีไปเจอไอ้พวกไอ้สิ่งนี้อย่าง สิ่งนี้น้อย
มีกระดาษลอง
นี่ครับเดี๋ยวเอาไหน
เอากระดาษลงให้นะครับเดี๋ยว
เอาเสือมาไปขึ้นไปสองขา